มาอีกแล้วมิจฉาชีพรูปแบบใหม่ มีการแจ้งเตือนขึ้นมาที่หน้าจอห้ามกดโดยเด็ดขาด แล้วเราจะเช็คและตรวจสอบยังไงว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริง เพื่อจะได้รู้ว่ามันไม่ได้เป็นกับดักจากมิจฉาชีพ ไปดูกันเลยครับ ก่อนหน้านี้เราจะเจอกันบ่อยๆ ก็คือทางข้อความใช่ไหมครับทีนี้มันมาหนักกว่าเก่าท่านผู้ชม มันมาในรูปแบบของการแจ้งเตือนผ่านแอปนู่นแอปนี้หรือผ่านอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราปัดลงมาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันมีแบบนี้ครับ ซึ่งมันจะถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะมีโชว์ลิงก์แปลกปลอมด้วยนะครับ ดังนั้นอย่าไปเชื่อมันนะครับท่านผู้ชมกดปิดออกไปให้หมดเลยนะครับ เมื่อปิดออกไปหมดแล้วนะครับทีนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะมีการเตือนตรงนี้ หรือเตือนตรงไหนก็ตามนะครับ อย่ากดตรงนี้นะครับ อ่านให้ดีคุณหนึ่งแนะนำให้ท่านผู้ชมอ่าน อ่านแล้วทีนี้ให้เรารู้ว่าวิธีการเช็คตามที่คุณหนึ่งแนะนำดังต่อไปนี้ครับ อย่างในกรณีที่หนึ่งครับ อย่างเช่นท่านผู้ชมมีข้อความแจ้งเตือนที่หน้าจอขึ้นมาบอกว่า ข้อมูลมือถือจะเต็มหรือว่าความจำจะเต็มนะครับเขาให้เรากดล้างตัวนั้นอย่าไปกดนะครับท่านผู้ชมให้อ่านข้อความให้ดีแล้วทำตามที่คุณหนึ่งแนะนำครับ ถ้าเรามีอาการปัญหาที่มันแจ้งเตือนบอกว่าความจำเต็มนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปที่ในตัวการจัดการไฟล์ของมือถือเราครับ ตรงนี้นะครับกดในหน้านี้จะเป็นหน้าที่เก็บรูปหรือวิดีโอของเรานะครับ ดังนั้นในหน้าตัวจัดการไฟล์ตัวเนี้ยให้ท่านผู้ชมสังเกตให้ดีครับ มันมีจุด 3 จุดไหมหรือมีการตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมไหม ถ้ามีแบบคูหนึ่งนะครับ ก็กดไปที่จุด 3 จุด แล้วท่านผู้ชมจะเจอคำว่าพื้นที่เก็บข้อมูล กดไปที่ตรงนี้ครับ แล้วรอครับท่านผู้ชมนะครับ ในหน้านี้จะบอกเราเลยครับว่าความจำเต็มจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ถ้ามันเต็มจริง ๆ แสดงว่าข้อความตัวนั้นอาจจะนะครับ แค่คำว่าอาจจะนะ อาจจะเป็นจริงก็ได้ แต่คุณหนึ่งยังไงก็ไม่แนะนำให้กดข้างหน้านั้น ให้พวกเราเข้ามาในหน้านี้ แล้วทำการเช็คในหน่วยความจำตรงนี้ครับนะฮะสมมุติว่าเราเช็คแล้วปรากฏว่าความจำเต็มจริง ๆ เราก็ไปลบรูปหรือวิดีโอหรือลบแอปที่ไม่ใช้งานออกซะ เราก็จะช่วยแก้ปัญหาความจำเต็มออกไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นในส่วนของความจำไม่เต็มล่ะ ก็ถือว่าเราก็รอดและปลอดภัยจากไอ้ข้อความที่มาหลอกลวงนะครับ ดังนั้นเข้ามาเช็คแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เตือนว่าความจำเต็มนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเตือนว่าให้อัปเดตแอปล่ะนะครับ หรือว่าอัปเดตอุปกรณ์ล่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าเชื่ออีกนะครับ ให้ท่านผู้ชมเช็คแบบนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่าของมือถือเรา แล้วในหน้าเนี้ยนะครับ มันจะมีเมนูที่เขียนว่าอัปเดต ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่อัปเดตครับ ถ้ามันมีคำว่าอัปเดตตรงนี้กดอัปเดตเลยครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมอัปเดตทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นแอปอะไรที่ไม่รู้จักอย่าไปอัปเดตมันปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นแหละนะครับ ก็เข้ามาเช็คตรงนี้นะครับ อันนี้คือการเช็คว่ามันมีการอัปเดตจริงไหมนะครับ ยังไม่พอนะ อันนี้เป็นการอัปเดตแค่แอปอย่างเดียวนะครับ ซึ่งการแจ้งเตือนส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นอันอัปเดตในส่วนของมือถือเรานะครับ ก็คือตัวโปรแกรมหลักเรานั่นเองนะครับ ดังนั้นให้ท่านผู้ชมเลื่อนไปหาคำว่าอัปเดตมีไหมในนี้ ถ้าไม่มีเนี่ยให้ท่านผู้ชมไปหาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ นี่เกี่ยวกับโทรศัพท์กดเข้าไป ในหน้านี้มันจะมีการแจ้งเตือนในการอัปเดตอัปเดตในส่วนของเวอร์ชัน Android นั่นเองนะครับ ดังนั้นให้เราเข้ามาในหน้านี้ครับ มาดูครับว่ามีไหมว่าอัปเดตนะครับ ซึ่งถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีการอัปเดตมันจะฟ้องให้ตรงนี้เลย แล้วเราก็กดอัปเดตตรงนี้ครับ ซึ่งอย่าไปเชื่อไอ้ข้างนอกนะครับ ข้างนอกมันเป็นเพียงแค่ 50 50 แรกคือจริง 50 หลังไม่จริง ดังนั้นอย่าไปกดข้างนอกอย่างที่คุณบอก ให้เข้ามาในหน้านี้แบบนี้แหละครับ เอา 2 ตัวอย่างนี้ไปตรวจเช็คตรวจสอบกันได้เลยนะครับ หากมีข้อความอะไรแจ้งเตือนอย่าไปหลงเชื่อ ให้เราไปทำการตรวจเช็คตรวจสอบตามนี้ครับอีกหนึ่งจุดครับท่านผู้ชมที่จะพลาดไม่ได้เลยคือ มีแอปแปลกปลอมที่เข้ามาอยู่ในมือถือเราครับ ใครอยากรู้วิธีการเช็คแอปแปลกปลอมก็พิมพ์สอบถามมาได้เลยนะครับว่าอยากรู้วิธีการเช็คแอปแปลกปลอม ถ้ามีคนอยากรู้เยอะเดี๋ยวคุณถึงจะทำวิธีแนะนำเพิ่มเติมให้ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์คนหนึ่งเนี่ยครับ Kru1Sondee